อืม เขาเรียกกบยังไงครับ
กบยัดไส้
กบยัดไส้อ๋อ
แกบบ
อืมกบยัดไส้นะครับเนี่ยตัวละ50 บาท น่าอร่อยมากเลย
พี่เห็นนั้นไหม
อันนี้ห่ออะไร
ดำดำเหรออะไรรี่รี่เร่อเร่ออะไรของพี่อ่ะ
มันเบอรี่
มันบรี่อะ
อ๋อ
มันเบอรี่
นี่กบเลย ไม่กี่บาทเนี่ย
20จ้ะ
20เอาเนี้ยครับ ยัดไส้กบยัดไส้นะครับ
ไป
อันนั้นอะไร
จะถ่ายอะไร
ถ่ายอันนี้อะไร
ขนมอะไรถามเขาสิ
ขนมจากมะพร้าว
อ๋อขนมจากมะพร้าว อันนี้ขายยังไงครับเนี่ย
ชิ้น20ครับ
อ๋อ10 ชิ้น20
ไปไหน อีนาตุ้มกุยแม่มคือเงี้ยนะ เอาไหม โอ้อันนี้คลอยคลังโดดบ้านนะ คลอยคลังเดี๋ยวดู
นี่ปลาคือชอบมันเจ้า
แต่ยมชอบ
บาทเยอะดีนะ
ไป โอ้ยังจะถ่ายอะไร
นี่เขาก็มีขาย
จะบกคั่วค่ะ
คั่วแล้วบอก
มีข้าวเหนียว
ประมาณนี้
ถุงละ20 บาท
10 บาท
เออ10 บาท
อุ้ยขาอ่อน
ขาน่ากิน
ขาอ่อนไปกินกับไอ้นั่นนะ
20บาทพี่เนี่ย
บกเขาผ่าเองแล้วเขาคั่ว
ใช่ไหม อ่ะ
อุ้ยขาอ่อนต้องกินกับไอ้นั่นเนาะปลาร้านะอุ้ยซื้อขาอ่อนดีกว่า
ใช่พี่ใช่
เจ็บบาทพอ
10 บาทนี่นะ
เอาอันนี้อะครับ
ขาอ่อน
20เนาะ
พบค่ะค่อยบัวขาอ่อนนะ
เดี๋ยวจ่ายตังค์ให้
เดี๋ยวมาดึงวะ นี่
อ่ะ
แป๊บ เพราะว่าเป็นเงียวนะ
จะบกก็มีนะครับท่านผู้ชม จะบก อันนี้ถุงเท่าไหร่ครับ ถามราคาครับ
อะไรนะ
ถามราคาอันนี้ถุงเท่าไหร่ครับ
หนูจะเอาถุงไหน บาท โอ้อันนี้ตามนี่ตลอดบ้านเลย
บาทเมกินครั้งนี้มงบอกจริง
อืม ประมาณดม
ๆที่บ้านมา
อืม
บักบกก็มีนะครับ บักบก เขามีเบอร์โทรให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมเบอร์โทร
เม็ด มองเม็ดเม็ดได้
อ๋อครับ อยากดวงครับมัวแต่ถ่ายคลิป เฮ้ยดีเนาะยะ ชอบมาตลาดแบบนี้อะ
อันนี้สุกหรือยังเราอยากได้นี้
เนาะ ดีเนาะอุ้ย ปลาปิ้งครับ
20 บาท เปลี่ยนได้ไหมเราเปลี่ยนอันนี้ เอาอันนี้จึ๊บมา
กำลังร้อนๆเลยจ้า
กระเดากระเดาเลยพี่วัด
จ้า ตั้งแต่อังรูส่งได้อันนี้เลย โอ้มันเราตุ้มกุ้ยวางอย่างนี้
ไม่เมียน
เบียอันเต้นตุ้งจ้า